ไฟป่าที่ร้ายแรงที่สุดที่เคยเจอมาในประวัติศาสตร์ ประเทศญี่ปุ่น ดอกซากุระบานระหว่างที่หิมะยังตกอยู่ มีพายุไต้ฝุ่นที่สหรัฐอเมริกาและไฟป่า จนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่พม่า ท่านอาจจะมองมันเป็นสถานการณ์ปกติ เป็นวิกฤตภัยธรรมชาติที่มาจากสภาวะโลกเดือดอย่างเดียวก็ได้ครับ สภาวะโลกเดือดทำให้ North Pole และ South Pole น้ำแข็งละลาย การละลายนั้นนำไปซึ่งการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล เราอภิปรายกันอย่างดุเดือดว่ากรุงเทพจะท่วม ว่าศึกษาเนี่ยผมศึกษามาทุกด้านทุกทาง ผมศึกษาแม้กระทั่งดาราศาสตร์ หรือทาง astrology ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง น่าติดตามที่ไม่ค่อยจะเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นอย่างถี่ติดๆกันครับ ไม่ว่าจะเป็นจันทุรปราคา สุริยปราคา ทั้งสองอย่างมากกว่า2รอบ ผมตามไม่ทัน ดาวกำลังจะระเบิด มีวันที่ดาวเสาร์วงแหวนหายไปเกือบ 48 ชั่วโมง แล้วกลับมาใหม่ มีปรากฏการณ์ solar flare ผมไม่ได้เข้าใจทุกเรื่องหรอกครับเกี่ยวกับดาราศาสตร์ จริงๆเข้าใจน้อยมาก หลังจาก solar flare เกิดขึ้น 3 วัน แผ่นดินไหวพม่า แล้วท่านรู้อะไรไหมครับ ว่าหลังจากนั้นไม่ถึง 1 อาทิตย์ ภูเขาไฟมากกว่า 7-8 ลูกทั่วโลกตื่น แล้วท่านรู้ไหมครับว่าไม่ถึง 1 อาทิตย์หลังจากนั้น ทุกวันนี้ปะทุระเบิดแล้วนะครับ search เลยครับไอซ์แลนด์ ลาวายังไหลอยู่ทุกวันนี้เลย ตั้งแต่วันที่เกิดแผ่นดินไหวที่พม่าที่ส่งผลกระทบถึงกรุงเทพ กาฬสินธุ์น้ำท่วม ลำปางไฟไหม้ อีสานเหนือพายุเห็บ ภูเก็ตและกระบี่ระดับน้ำลด จนต้องแจ้งระวังภัย ทำไมผมคิดว่ามันต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ถ้ามันยังไกลเกินไปที่ท่านจะเข้าใจ แผ่นดินไหวครับทางอินโด พวกท่านรู้ไหมว่าการขยับของ tectonic plate เนี่ย มันไม่ใช่แค่ผิวดินนะครับ มันไปถึงแกนโลกนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนวางเกมการเมืองออก
ท่านประธานคะดิฉันรัชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมค่ะดิฉันขอประท้วงท่านประธาน ตามข้อบังคับการประชุมข้อที่9ค่ะขอให้ท่านประธานควบคุมการประชุมค่ะดิฉันถามตรงๆนะคะว่าถ้าท่านผู้ที่พูดอยู่เนี่ยเป็นสมาชิกจากพรรคประชาชนเนี่ยท่านประธานจะปล่อยให้พูดมานานขนาดนี้แล้วมันออกนอกเรื่องนอกญัตติไปนานขนาดนี้ไหมคะวันนี้เรากำลังอภิปรายในญัตติของเรื่องภาษีนะคะไม่ได้อภิปรายญัตติแผ่นดินไหวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยค่ะ